ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นแผน 4-2-3-1 Narrow นั่นเองครับว่าในปี 2025 หรือปีเนี้ยว่าไหวไหมนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยก็จะเรียกเป็นแผนกรอบพระต้นคริสต์มาสต้นไม้ต้นมะยม ต้นมะม่วง ต้นมะละกออะไรก็แล้วแต่เลยครับ แผนนี้ก็ผมก็จะสอนเลยครับว่าเลือกนักเตะยังไง เอานักเตะตรงไหนลงตำแหน่งไหนดีควรซื้อใครดีนะครับ โอเคครับก็โกก็ปกติเลยแล้วแต่เราแล้วแต่งบเลยนะครับ ส่วน CB ฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นCB ที่เป็นสายดักบอลนะครับ เช่นโรลงบองที่ผมใช้อยู่นะครับ หรือว่าฟานไดซาลิบาสตัมอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็จะเป็นพวกซาลิบาเนี่ยอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นสายแบบไล่บอลนะครับที่มีความไวสูงนะครับ เช่นมาลดินี่อันดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นลูซิโอเดซายี่เฟอร์ดินานด์แล้วก็จะเป็นมิลิเตาอะไรเนี่ยครับก็จะเป็นทางเลือกนะครับที่เราสามารถเอาไปเลือกได้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสายดักบอลนะครับสายดักบอลนะครับที่แบบว่าดักบอลเก่งตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่วิ่งไล่ครับมีความไวสูงนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเราเลือกได้ปกติเลยครับก็ฝั่งขวาเนี่ยก็ถ้าเราเน้นเกมรับหน่อยจริงๆควรเน้นเกมรับสักตัวหนึ่ง work rate กลางสูงผมแนะนำให้เป็นตูรามสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็น103หรือ110นะครับ ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นความไวสูงไปเลยนะครับก็อย่างเช่นก็พวกเตโอแคปเดบิยาแล้วก็จะเป็นเมนดี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกร่างเลยนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็CDM คู่ตรงนี้ก็แนะนำให้เป็นตัวรับนะครับก็วีล่าได้ทุกร่างเลยยัน 99 ยันร่างใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะเป็นโรดี้อะไรนะที่เป็นร่างยูโรที่เป็น work rate แบบกลางสูงนะครับ หรือว่า CDM ที่เป็น work rate กลางสูงตัวต่างๆเช่นเปาลินยาอะไรเนี้ยหรือว่าไลกาดก็เอาไปยืน CDM ได้นะครับส่วน CDM ด้านซ้ายก็จะเป็นตัว holding นะสามารถเป็น box to box ได้ แล้วก็เป็นตัวที่จ่ายบอลยิงไกลคม เช่นเบลลิงแฮม ตูเล่ แบ็คแฮม มัตเทอุส อะไรพวกนี้ครับก็เอามายืนฝั่งนี้ได้เลยครับก็จะเป็นแบบCDM ที่สามารถเล่นเกมรุกได้ดีกว่า CDM ฝั่งขวานี้นะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็จะเป็นตัว Playmaker นะผมก็จะใช้เป็นกุลิตอยู่ประจำแล้วก็ได้ทุกร่างเลยกุลิตนะครับที่ถ้าเกิดใครอยากใช้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกโยนครับกาก้าซีดานเดบอยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มายืนได้นะครับก็แนะนำตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเท้าที่ถนัด 55 เนี่ยคือยิ่งดีเลยนะครับ ส่วนริมเส้น CM LAM ฝั่งซ้ายแล้วก็ CAM ฝั่งขวาหรือว่า RM นะครับก็เน้นเป็นพวกที่อัพสายฟ้า speed สูงก็ตรงนี้เลย เพราะว่าเราต้องเป็นฝ่ายแบบเล่นสวนกับ ทำให้ปีกเนี่ยสองฝั่งเนี่ยคือเน้นความเร็วสูงนะครับก็แล้วแต่เราเลยก็จะเช่นเอ็มบัปเป้คูลูเซฟกี้ลาฟินยาอะไรพวกเนี้ยพี่มีความไวสูงๆเนี่ยเราเอามายืนได้เลยนะครับ ส่วนกองหน้าแนะนำเป็นเท้า 55 เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าหน้าเนี่ยมันตัวเดียวต้องทำได้อะไรได้หลายๆอย่างลูกกาอากาศได้ความเร็วสูง เอาตัวรอดเก่งอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยซอนฮึงมินแล้วก็ R9 ทุกร่าง แล้วก็อาจจะเป็น พวกฟานบาเทนอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำให้เป็นเท้า55เลยครับเอามายืนตรงนี้นะครับก็จะมีเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่าเล่นเกมรับเกมรุกแผนนี้เล่นยังไงนะครับโอเคครับโอเคครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับก็เราก็เหมือนเดิมครับ 4 2 3 1 ผมก็จะสอนเลยว่าเล่นยังไงเกมรับเกมรุกนะครับวิธีการขึ้นเกมเขาก็มา 4 2 3 1 เหมือนกันนะครับเนี่ยเจอกันเนี่ยคือวิ่งชนกันแน่นอนครับ ก็เริ่มเกมเราก็จะเล่นบอลสั้นนะอันนี้ก็เราก็กดก็ได้หรือไม่กดก็ได้นะแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะกดนะครับ ก็เนี่ยพยายามฝากบอลไว้กองกลางนะกุงกุลิตนะครับเนี่ย ถ้าพวกปีกเราเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยได้บอลพยายามกดส่งลากลงนะครับ อย่างเช่นผมส่งให้ชิโนล่าครับแล้วเราก็ส่งฝากบอลเลยครับนะชิโนล่าเราก็จะเติมละ พื้นที่มันเปิดครับ กด skill เลยครับ ค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆทำช่องไปครับ ไม่ต้องรีบ
Olha o Maldini.
โอเคฝากไปที่กุลิต
Bola com Ruud Gullit.
จังหวะนี้โดนสวนแล้วชิบหายแล้วครับ
Bola na defesa, numa boa.
วิ่งถอยไม่วิ่งถอย โอเคได้ไหม โอเคโอ้โหบอลยังเข้าทางครับได้ไหมโอเคได้อยู่ตูเล่
Recuperam a posse da bola.
ฝากที่องลีเนี่ยพยายามกด skill วิ่งหน่อยครับริมเส้นอ่ะเพราะปีกเราต้องวิ่งทั้งเกมนะครับ ถ้ามีสำรองด้วยยิ่งดีเลยนะสำรองท้ายเกม
Yaya Touré.
อีซักเนี่ยกดส่ง
Isaac.
โอ้โหไม่ได้วะ
Corta a defesa. Boa leitura do lance.
ด้วยความที่มันแผนมันทับกันครับ โอเคฝั่งเขาก็เน้นเหมือนกันนะแต่เราเน้นมั่งครับ
Olise.
เนี่ยจังหวะเกมรับเห็นไหมนักเตะเรามันโซนกันไม่อยู่ครับไม่ต้องรีบครับเนี่ย
Patrick Vieira.
ค่อยๆจ้องไปอย่างเงี้ยครับปล่อยเขาเดี๋ยวเขาอยากจะครองนานเท่าไหร่ก็ปล่อยไปเลยครับ
Vieira. Olise.
เราก็ไล่บอลเลยครับดักตัวครับ
Bola no Roberto Carlos.
นี่จังหวะเกมรับ โอเคจังหวะนี้เขาก็เน้นอยู่นะเดี๋ยวเราเน้นคืนมั่ง
Olise.
นะครับ 30 นาทีครับ
Roberto Carlos com a bola.
ไม่รู้จะส่งชาติไหน
Vai descendo, tem apoio.
ครับ โอเคเริ่มเข้ามาแล้วครับ
Henry.
โอเคตัดบอลได้
Falhou, perdeu a posse da bola.
แซมบอตต้าได้ละจังหวะนี้สวนได้ละองลีฝากเลยฮะกดส่งลากลงหน่อยถ้าเป็นพวกตัวลุกอะ
Isaac.
อ๋อไม่ใช่อง ลีเดี๋ยววีล่าดิโอ้โห
Patrick Vieira.
หัวมันกลมๆเหมือนกัน
Bola com Ruud Gullit.
ตูเล่ฝากขวาว่างอยู่ กด skill เลยต่อไข่หรือสับขาก็ได้ครับเนี่ย
Ginola.
skill
Yaya Touré tem a posse.
วีล่าค่อยๆนวดไปหาช่องไหมครับ
Roda uma bola de pé em pé com paciência, querendo pular à frente no placar.
เขา ดักอยู่ก็ส่งคืนไป โอ้โห ส่งติดอีกวะ
Só parecia bom.
ฝั่ง ข้ามมาแน่นวะ
No final não deu em nada.
ด้วยความที่มันแผนมันทับกันนะมันจะวิ่งชนกันครับ ถ้าเราเจอแผนอื่นสบายอยู่ นี่เจอแผนทับกันเนี่ยโอเคถือว่าเป็นการเล่นเกมรับเบื้องต้นก่อนแล้วกันเกมลุกยังไม่ได้เลยครับ
A bola ficou.
เพราะว่าแผนมันชนกันครับ วิ่งชนกันมั่วซั่วเลยครับไม่เป็นไรครับ เกมรับก็
Recomeça o jogo.
เกมรับหรือว่าการขึ้นเกม เบื้องต้นนะครับประมาณนี้ก่อน
Segundo tempo com bola rolando.
อยู่ที่ว่ามันจะมีช่องหรือไม่มีช่องครับมันเจอแผนเดียวกันก็ช่องอาจจะน้อยหน่อย โอเค
Vieira.
นี่เขาไม่ต้องรีบครับเนี่ย
Olise.
ดู CDM ไว้ เขาก็เน้นเหมือนกันนะ
Olise.
โอเค โอ้โห ชิงเงินแสนครับ
Yaya Touré tem a posse.
ไม่เอาชัวร์จัดเลย ครับ
Vem Roberto Carlos.
มาดิ เดี๋ยวผมตัดบอลได้ก่อน
Yaya Touré.
ผมเน้นคืนครับ
Ginola.
เอาตูรามเอาไหวไว้เนี่ย โอเคได้อยู่โอเคตัดบอลได้ ละ
Belo corte, mata o passe.
ไหวครับสวนเนี่ย ค่อยๆมา รอเกมลุกมันเติมก่อน โอเคฝากบอลมาองลี
Segundo tempo, 15 minutos.
มีพื้นที่ วิ่งเลยครับ
Temos pelo menos mais 30 com bola rolando.
โอ้โหเสียบอลอีกแล้ว โอ้โห กว่าจะทรงนี้น่าจะเสมอนะ
Schlotterbeck.
ถ้าทรงแบบเนี้ยเสมอแน่นอนครับดู
Com ela, Roberto Carlos.
จริงอย่างกับชิงเงินล้านดูดิดูเล่นนะ โอ้โห อ๋อโอ้โหดูดิ
Lúcio com a bola.
น่าจะไม่ได้เล่นแล้วครับเนี่ยโอ้ปวดหัวเลย ขอ ตุ้มเดียวขอตุ้มเดียวไปดิอีซัก
Passe para o Isaac. Vai conduzindo, descendo para o ataque.
โอ้โห ได้อยู่โอเค
Patrick Vieira.
เน้นหน่อยดิ โอ้เสียบอล อีกอะ
Eles recuperam a bola na defesa. Na moral,
สงสัยต้องเบิ้ลอีก
carrega sozinho, quero ver.
ได้อยู่โอ เค ขอตุ้มเดียวพอ กุลิต
Thierry Henry.
ไปดิ
Martela, ganha campo, puxa o ataque, pode ser o último para tentar a vitória.
ผมเพท้าย เลย ตึ๊บ เอาได้อย่างเงี้ย
Ruud Gullit.
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ เนี่ยแทงเนี่ยครับ เรียบร้อยดิ
Quase estoura o relógio para passar à frente no placar no finalzinho.
เจอทีเด็ดกุลิตไปดิ นาทีที่ 80ว่ะ ไหนบอลมาเกมรับก่อนเกมรับก่อน
Esse gol define a vitória.
เขาน่าจะเร่งขึ้นนะตอนแรกก็ไม่เห็นเร่งเลย
Doutor Sócrates. Bola enfiada perigosíssima, ele intercepta.
โดนนำแล้วเร่งเลยครับ นะ จ่ายไวๆก็จ่ายได้นะ
Sócrates com ela.
โอเค <laughs> เรียบร้อย 1-0
Fim de jogo para vibrar com a galera na arquibancada. Vencer em casa é sempre bom.
นิ่มๆครับ เน้นมาเน้นไป
Vitória mais do que merecida, Villani.
ผมก็ไม่ได้ เน้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีก เกมดีกว่าเกมนี้ไม่
Acreditaram até o fim e buscaram o gol da vitória no finalzinho.
ค่อยรู้เรื่องว่ะ เขาเน้นเกินดูดิ เน้นคลองไม่เน้นยิงครับ ไปเกม2ดีกว่าครับ เน้นคลองไม่เน้นยิง <laughs> เกม2ไหม เดี๋ยวดูว่าไปเล่นยังไงนะครับ นี่ครับเมื่อกี้มันก็ หาจังหวะแบบแผนเดียวกันก็ประมาณนี้แหละครับมันจะวิ่งชนกัน หาจังหวะยาก
Futebol para mais um dia.
ดูเกม2ครับ
Temos um lindo e agradável céu por aqui.
โอ้ โหเมื่อกี้เจอเน้นของไม่เน้น ยิง
Vamos ao vivo a partir de agora.
พี่ เขามาแผน 4-2-2 นะเนี่ยเรา 4-2-3-1 เนี่ยปีกเนี่ย
Eu, Guga Villani, conto essa história para você ao lado do comentarista Caio Ribeiro.
เมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนสำรองนะปกติมันต้องเปลี่ยน สำรองครึ่งหลัง
Hoje tem um jogão, que assim seja, esperamos o melhor.
พวก อ องลีออก จิโนล่าออกกองหน้าออกอะไรเงี้ย
É Newcastle United
เหมือนเดิมครับกดตั้งรับ
contra Austin.
ไป
Eu espero um jogo aberto, com os dois times jogando em
ตามสูตรครับ
Ao gol. Nada de retranca.
โอเค ต้องรีบครับ ต้นเกมอยู่ อย่าไปเข้าพุงเข้าพวด ครับ
Petit com ela.
วิ่งดักตัวจะ
Som com a bola, carregando para o ataque, tô de olho nele.
เนี่ย ดักตัวที่เขาจะจ่ายครับแค่นั้นแหละ
Não durou o ataque, eles perdem a bola.
เอาเลยอีซักปุ๊บชิโนล่า
Isaac.
อีซักวิ่งไป
Tem espaço, pode descer.
เรียบร้อย สวยเช็ดคานเข้า โอเค 1-0 ละ
Para abrir o
จังหวะสวน กลับก็เป็นประมาณนี้นะที่ผมบอกว่ามันกองหน้าเราต้องวิ่ง
1 a 0 logo de cara.
ไวหน่อยครับ วิ่งไวหน่อยยิ่งดีครับวิ่งช้านี่จบเลยครับ โอเค
Faltou um pouquinho.
จังหวะนี้เราได้ทุ่มครับ
Lateral.
ตูเล่
Yaya Touré com ela.
โอเคปาดมาขวาหน่อย
Maldini com a bola. Lilian Thuram.
ชิ่งเลยครับ โอ้โหส่งอะไรอย่างเงี้ย
Yaya Touré tem a posse.
นะเราก็ออกถ้ามันตันเราก็ออก ซ้ายออกขวาไป
O que é isso, Caio Ribeiro?
โอ้โหตรงนี้โดนแย่งว่ะ
Belo lance. E aí, a cobertura acaba com a festa.
ช้าไง เรา
Atenta no lance.
โอเคตันได้โอ้โหบอลก็ยังกระดิ่งไปหาเขาอะ
Carrega no ataque, tem opção.
ไง ไม่มีพื้นที่ปะ
Rivaldo.
ล็อกไหมสวย
Dá o bote para colocar ordem na casa.
ฝากมาที่องลีเอาละเตรียมสวนกลับแล้วครับ ชิโนล่ามีพื้นที่เรากด skill วิ่งเลยครับ
Ginola.
โอ้โหโดนน้ำมันว่ะโอ้โหแข็งจัดเลย โอ้โหวีล่าปล่อยผ่านเฉย
Isaac. Ginola com ela.
มาซ้ายตุลามไล่หน่อย
Cruyff.
เฮ้ย โอเคได้แล้ววะอีซัก
Interceptado. Boa participação da defesa.
องลี มีพื้นที่ไหมวิ่งหน่อยโอเคได้กลับ
Yaya Touré.
โอเคมีพื้นที่อยู่ ฝากไป
Thierry Henry.
แซมบอสเติมแล้ว
Vem descendo, ganhando terreno no ataque.
เติมสูงนี้ลงไม่ทันครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Perdeu a bola, desperdiçou tudo.
เอาแบ็คเติมแล้วโดน แล้วโอเคได้อยู่ โอ้โหบอลไม่เข้าทางอีก เอาได้สวยอยู่
Arrepia dali, Vieira.
ได้วะ ตูเล่สวย หมดครึ่งแรกครับ เนี่ยต้องมีสำรองหน่อยนะเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนสำรองมีสำรองทั้ง3ตัวสำรองปีก2ฝั่งเนี่ยแล้วก็กองหน้าตัวหนึ่งเปลี่ยนรอเลยครับนาทีที่
O árbitro encerra a primeira etapa.
เห็นปะ พอมันเคลียร์ปุ๊บเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนให้เรา
Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando.
เปลี่ยน ช่วงนี้ดีสุด ตามที่ผมแนะนำเลย
Ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí.
เพราะว่าเรา อาจจะได้เปลี่ยนนาทีที่60หรือ70ก็ได้ถ้าเกิดลูกมันยังไม่
Eles vão descendo, vão avançando.
ออก
Vieira.
เอา โอ้ไหวไว้เนี่ย
Henry.
พอได้อยู่ กลางได้อยู่
Ruud Gullit.
ฝาก โอเค
É agora!
โอเค สวยอีซัก สวย กองหน้าเราต้องครบเครื่องหน่อยครับเอาตัวที่เราแบบ เข้ามือหน่อยอะยิ่ง
E é o segundo dele no jogo!
สองเท้ายิ่งดี ถ้าเป็น 4-5 ก็ได้ครับเท้า 4-5 ก็โอเคอยู่พวกตอเลส
Patrick Vieira.
องลียืนหน้าก็ได้นะใครที่ไม่มีงบซื้อกองหน้าสองเท้าอะ ซื้อ 4-5 ก็ได้ครับแค่เน้นกองหน้าแบบไวๆไว้ก่อน
Ginola.
วิ่งไว
Vai carregando, dá para tocar.
เพราะว่ามันต้องใช้สกิลไง ได้ไหม โอ้โหได้
Escanteio confirmado, é pro Newcastle.
โอเค เตะมุมครับรอเลย เฮ้ยโอ้โหโดนอีซักว่ะเนี่ยถ้าเป็น top serve เขาก็จะใช้อีซักกันทั่วหน้าครับบางคนบอก เนี่ย
Vai virar um pandemônio, a diferença cai para um gol.
อีซักแม่งโกงสุดละ โอเคจังหวะนี้ลักไก่โอ้โหลักไม่เป็นว่ะ มั่วเฉยจังหวะนี้มั่วครับ
Que beleza de desarme para acabar com o ataque.
ลักไม่เป็น ครับ
Quero ver!
เฮ้ยโอ้โหเกือบได้ว่ะ ต้องห่วงครับเกมรับเราอยู่แน่นครับเนาะ โอเค
Rivaldo.
สวยแซมบอส
Roubada limpa, na moral.
โอเคฝากมาฟรีเพอร์ซี่ เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆมีความไว ฝากก่อน ติดว่ะ
Rivaldo.
ต้องห่วงครับเนี่ย
Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece.
เรา เกมรับมันเยอะอยู่แล้ว
Faltam 10 minutos para acabar o jogo.
โอ้โหจะโดนนะดิ
Quero ver para empatar.
โอเค ดักสวยลูกนี้ เปลี่ยนแกนไปเลยครับ นิโควิลเลียม
Vamos para a reta final. Vamos confirmar uma vitória magra até aqui.
ยาวเพิ่งลง มา เตะอัดไปก่อน
Passe errado. É arremesso.
เนี่ยต้องหาเปียกปีกนะเพราะว่าท้ายเกมแม่งหมดไว
Nico Williams. Nico Williams.
โอเคลูกนี้เปิดได้
Ele carrega com opção para o passe.
เปิดได้โอ้โห เกือบได้วะ
Goleiro.
เปิดก็ปัดขวานะ
Deu para conta, terminou.
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นเกมรับเกมรุกนะครับเนี่ยแรงสูงมันก็จะเล่นยากๆหน่อยครับเนี่ยก็เป็นแนวทางถ้าเราแรงไม่ค่อยสูงหรือว่าไม่ได้สูงขนาดนั้นอ่ะเล่นสบายครับเล่นตามผมที่บอกเนี่ยเล่นประมาณนี้เลย
Com vitória fora.
จังหวะเกมรุกเกมรับวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็จังหวะไหนสวนกลับอะไรเงี้ยวิธีการเคาะบอลก็ดูแบบนี้เลยครับเล่นประมาณนี้ยังไงขึ้นล้านแน่นอนใครที่เล่นแบบนี้ตามที่บอก โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ